อร่อยไหม 8 โมง 10 นาทีกับไอติมอันแรก นะ ตื่นเช้านะวันเนี้ย เมื่อคืนยายบอกยายพานอนไวนะ อร่อยหรือเปล่า โอ้ อร่อยเหรอครับ หน้าหมาจังเลยอะ ใครหน้าหมา ข้าวก็ยังไม่กินนะ ใช่เปล่า ใครยังไม่กินข้าว กูนี่นา <laughs> ดูไอติมอันใหญ่มากอะ จะถอยไปไหน โอ้โห คำเบ้อเริ่มเลยนะ คำเบ้อเริ่มเลย ไหนดูสิ มีจมูกไหม <laughs> ไหลอย่างนั้นล่ะลูก ทำไมไหลอย่างนั้นนะ จะหันไปไหนแล้วจะกินไอติมยังไงนอนท่านั้นนะ ฮะ ฮะ กินไอติมโชว์หน่อย โอ้โห นายนี่มันนอนกินสบายเกินคนอื่นเลยนะ ฮะ นายนี่มันนอนกินเกินคนอื่นเลยนะ สบายนะ ฮะ ยกขาทำไม ขาน้อยๆ เนี่ย ฮะ ขาน้อยๆ ของใคร ใคร ไหนกู๊ดอะ กู๊ดอยู่ไหน กู๊ดนี่นาอยู่ไหน ไหนกู๊ดอะ ฮะ เดี๋ยวเลอะนะ เดี๋ยวอียายบ่นนะ ดูหัวเด็กปึกตื่นนอน ดูผมข้างหลัง <laughs> ดูผม <laughs> โอ้โห มีท่าเยอะอะ ท่าเยอะฮะ โอ้ ไอติมอันหนึ่งนี่ต้องหลายท่าด้วยนะ เวลากินอะ ฮะ ดูสิ ต้องหลายท่าขนาดนั้นเลยเหรอ มันไปข้างหลังเหรอลูก จะไปข้างหลังเหรอ อึ๊บ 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 เหยียบได้ยัง อึ๊บ อึ๊บ ไอติมไม่มีหลุดจากมือด้วยนะ โอ้โห คนเก่งอะ ไอ้หน้ากลม อื้อหือ เอาอะไร ยายมาแล้ว ไป กลับบ้านกันไปกินข้าวนะ
ไม่ต้องมาซื้อเซเว่น
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน ใกล้หมดแล้ว กินใกล้หมดแล้ว กินสิ อะไรมาแหวะแหวะแล้วให้เก๋เนี่ย ใส่ปากอีก โอ๊ย โอ๊ย จมูกนะ ไม่ใช่ปาก หืม ไอติมนม มันเป็นไอติมนม เมื่อกี้ยายโวยวายนะ พนักงานเซเว่นไม่ยอมเวฟข้าวให้พี่กู๊ดนะ บอกลืม ขอโทษเฉยเลย โดนแซงไปตั้งสี่ห้าคิว ยายบอกดีนะ ดีนะ อารมณ์ไม่ค่อยขึ้นนะ ไม่งั้นจัดหนัก ทะเลาะกับพนักงานอีกแล้ว <laughs> ไปย่าง ลงไปกินข้าวกันยัง ลงไหมครับ กินข้าว แล้วเดี๋ยวเก๋พาไปเที่ยว เดี๋ยวพาไปเที่ยว ไปเที่ยวเปล่า
Go.
แต่ต้องกินข้าวก่อนนะ โอเคไหม ต้องกินข้าวก่อนนะ ต้องกินข้าวก่อนนะ ไปย่างไป
ฮึดทู ฮึดทู อะทู อะทู
บายบายก่อน บายบาย